สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดัง ยืน 7-8 รอเลย เลขเด็ดงวดวันที่ 16 ตุลาคม บ้านไผ่เมืองพล แนะรีบซื้อก่อนหวยดัง คอหวยไม่ต้องพักค่ะ บ้านไผ่เมืองพล แจกแนวทางเลขเด็ดงวดนี้ วันที่ 16 ตุลาคมให้เรียบร้อยแล้ว ต้องรีบหาซื้อก่อนจะกลายเป็นเลขดังหาซื้อไม่ได้ ไม่เว้นช่วงให้เสียใจกันเลยกับแนวทางเลขเด็ด บ้านไผ่เมืองพล หนึ่งในบรรดานักใบ้หวยชื่อดัง ที่หลายๆ คนต่างรอชุดตัวเลขจากเจ้านี้มาตลอด โดยในงวดนี้บ้านไผ่เมืองพล ก็แจกเลขเด็ดโดนใจ แฟนคลับนักเสี่ยงโชคกันเหมือนเดิม ว่าแต่จะมีตัวเลขไหนน่าสนใจ และนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่กันบ้าง เราไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ แนวทางชุดแรก หวยออกวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 บ้านไผ่เมืองพล แนะเลขเด็ดอัดให้ยับ 7 8 เลข 2 ตัวตรงคือหมายเลข 75 85 76 86 79 89 70 80 ใครสายงบน้อยรีบมาเลือกสรรกันเลยด่วนๆ ก่อนที่เลขชุดนี้จะกลายเป็นเลขดัง แล้วจะหาซื้อยากขึ้นเมื่อใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ยังไงก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright TV หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ